ครับคือจริงๆแล้วนี่ ก็ลองทำดูเล่นๆนะครับไม่ได้ให้เป็นแบบ จริงจังอะไรนะฮะคือศึกษาค้นดูใน YouTube นะครับ <laughs> ก็ปรากฏว่ามันเย็นจริงๆได้ฮะ ขั้นตอนก็ นี่นะครับ คือไอ้คอยเย็นแอร์ตรงนี้มันเมื่อก่อนเขาใช้น้ำยานะครับตรงนี้เป็นน้ำยาแอร์เข้าไป เป็นน้ำยานะครับ แต่ผมไม่ใช้เพราะว่ามัน รู้สึกมันกินไฟน่าดู ก็เลยตัดออกแล้วใช้ระบบหล่อเย็นเอาน้ำแข็ง ผ่านคอยเย็นแอร์ครับ ใช้ ปั๊ม ไม่นั่นปั๊มไอ้ ปั๊มบ่อน้ำพุนะครับ ปั๊มเล็กๆดูดเอาความเย็นจากน้ำแข็ง ซึ่ง การทำงานก็ไม่ค่อยยุ่งยากเท่าไหร่นะดูลักษณะเราลองทำเล่นๆนะครับไม่ใช่จริงจัง นี่ฮะมันเป็นปั๊มดูด น้ำแข็ง ลักษณะทำงานของมัน ใช้กล่องโฟมครับมันจะได้เก็บความเย็นไว้นานหน่อย <coughs> มันก็ให้ความเย็นระดับหนึ่งนะครับ ถามว่าจะฉ่ำเหมือนแอร์ไหมมันก็ไม่ถึงนะครับ แต่มันก็เย็นกว่าพัดลมครับมันให้ความฉ่ำความเย็น ก็ลองทำดูเล่นๆนะครับคือจริงๆแล้ว ก็มีขายทั่วไปตัวนี้เนาะมันเป็นความเย็นของน้ำแข็งเนี่ยมัน ไปผ่าน เนี่ยไปผ่านไอ้คอยเย็นเนี่ย เห็นไหมมันจะเป็นน้ำเป็นเกาะน้ำแข็งเกาะตรงนี้เนี่ย ลักษณะอันนี้ทางเข้าอันนี้ปล่อยทางออก ไม่มี เทอร์โมมิเตอร์วัดดูว่ามันกี่องศานะแต่ว่ามันฉ่ำ มันก็ดีกว่าพัดลมพัดลมมันจะเป็น มีแต่ลม อันนี้มีไอเย็นออกมา ห้องก็ ห้องไม่ได้กว้าง ห้องเล็กๆ ก็ใช้ได้ครับระดับหนึ่ง แต่ถามว่าจะแจ่มไหมไม่แจ่มเท่าไหร่ก็ใช้ได้ระดับหนึ่ง แค่นี้เองไม่มีอะไรมากลองทำเล่นๆนะครับ ยังไงก็ ขอบคุณมากที่เข้าไปชม